ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนคลิปนี้มาดู หลักหน่วย ดูหลักหน่วยบนนั้นเพื่อนนะดูหลักหน่วยบน2สูตรชน แล้วก็ไปดูแต้มเราอีกทีหนึ่ง ดูแต้มเราอีกทีหนึ่งว่ามันจะ นี่ยังไง จะเป็นอย่างที่ว่าไหมเพื่อนลองจับลองดู เดี๋ยวผมจะลองจับให้เพื่อนลองดูจาก6สูตรนั่นเพื่อนนะจับตามแต้มชนของเรา จับตามแต้มลองดูเอาแค่6ชุดพอ เพื่อนอยากได้เพิ่มก็ไปจับเพิ่มกันอีกที่หนึ่ง แต้ม คลิปที่ผ่านมาก่อนเพื่อนก็ได้แต้มไปแล้วแล้วที่นี่มาดูแต้ม ชุดนี้เพิ่มอีกทีนึงอีก3สูตร แล้วก็บวกหลักหน่วยเข้าไปอีก ครับอ่ะก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือน ครับ นี่ชื่อช่องเราเนาะเพื่อนนะชื่อช่องแล้วก็คำเตือนคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุน สิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากช่องฝากคำเตือนนั้นเพื่อนนะก่อนจะนำไปใช้ว่า เลขที่เราทำมาเนี่ยมันก็ทำ ย้อนหลังกันทั้งนั้นเลยแล้วที่นี้ไปข้างหน้าก็ คือมีแต่ สุ่มความเป็นไปว่ามันน่าจะเป็นไปตามตำแหน่งนี้ แล้วนี่ เลขเราทำมามันจะเข้ากับกองสลากเขาไหมเราก็ไม่รู้เหมือนกัน มาดู หลักหน่วยไปก่อนนั้นเพื่อนนะดูหลักหน่วยแล้วก็ไปดูแต้ม เอาขึ้นมา ตัวใหญ่ๆคุณ อายุมากก็จะมองไม่เห็น นั้นเพื่อนลองดูนะเพื่อนนะ ตำแหน่ง ผมจดให้เพื่อนดูหมดแล้ว สูตรบนอยู่ฝั่งซ้ายมือนั้นเพื่อนนะสูตรล่างตำแหน่งล่างอยู่ฝั่งขวามือ7บวก8เป็น5 5บวก0เป็น5ก็เอา5มาวาง5 6 7 8 5 6 7 8เดี๋ยวเอานี่ปิดไปก่อนเพื่อนเดี๋ยวจะงง ว่าดูแล้วพองวดในงวดนี้ไปก่อนเลย เดี๋ยว เพื่อนดูงงอีก ดูนั้นเพื่อนนะ เป็น5 5บวก0ก็ได้5 5 6 7 8หลักหน่วย มาดูสูตรที่2สูตรที่2 0 0บวก0ได้0 0บวก 0บวก4ได้4 4บวก2เป็น6เอา6มาวาง6 7บวก3บวก3หลักหน่วย เข้าหลักหน่วย2สูตรชน มาดูงวดถัดมานั้นป่ะนะ งวดถัดมา หลักสิบนั่นเพื่อนนะหลักสิบ9บวก9เป็น8 8บวก4 8บวก6ได้4ยก4ลงมา4 5 6 7มาฝั่งนี้0 1 2 2เป็น4 0บวก4ได้4 4บวก0ก็ได้4 4 4มาบวก2เป็น6ยก6ลงมาเหมือนกันกับงวดนี้เลยเลขตำแหน่งเดียวกัน มา ก็บวกเหมือนกันบวกเหมือนกันเสร็จแล้วงวดถัดมามาออก0 9 0เอ้ย906 906หลักหน่วยเราตัวที่เข้า ชนกันกี่ตัวเพื่อนงวดแรกชนกัน2ตัว ชน2ตัวมา1ตัว ส่วน6 6กับ7มางวดนี้ชนกันมี6กับ7ก็มา6มางวดถัดมาเพื่อน งวดถัดมานี่7บวก6เป็น3 3บวก4เป็น7ยก7ลงมา7 8 9 10มาสูตรฝั่งนี้9 9บวก0ได้9 9มาบวก9บวก1ได้0บวก2ได้2ยก2ลงมา2 3 2บวก1เป็น3บวก1เหมือนกันบวก1เหมือนกัน บวก3เป็น6บวก3เป็น9มาดูผลออก0 1 9 เลื่อนขึ้นอีก ถ่ายนอกสถานที่นั้นเพื่อนนะก็เลยไม่ถนัดเท่าไหร่มองกล้องก็เป็นลางๆมางวดนี้นั่นเพื่อนนะ6บวก7เป็น3 3บวก8ได้1ยก1มา1 2 3 4มาสูตรฝั่งนี้9 เอ้ย8 8บวก2เป็น0 0มาบวก7ก็ได้7 7มาบวก2เป็น9ยก9มา9บวก1บวก1บวก3บวก3หลักหน่วย903 903มางวดนี้ชนกันกี่ตัวเพื่อนนี่ ชนตัวเดียวมาตัวเดียว ชนตัวเดียวมาตัวเดียว ดูงวดนี้9บวก6เป็น5 5บวก6ได้1ยก1ลงมา1 2 3 4มาฝั่งนี้1 1บวก4 7 2 14 1บวก4เป็น5 5บวกเป็น6บวกฝั่งนี้นี่ก่อน เป็น6เอา6ก็บวก2เป็น8 8 9บวก3บวก3เหมือนกัน มางวด สูตรข้างบน9 9เป็น5 5บวก6เป็น1บวกไปแล้วครับเพื่อนเป็น1ยก1ลงมานี่ งวดนี้ออก2 7 2 7 2หลักหน่วย กล้องเห็นไหม ถ่ายนอกสถานที่เห็นเพื่อนไม่ถนัดเท่าไหร่ กับหวยแหละ ก็ยังไปออกนอกสถานที่ได้อันนี้ไม่ออกนอกสถานที่ก็เลยไม่ถนัดเท่าไหร่เพื่อนมองกล้องว่ามัน ข้างบนมัน ไอ้นี่ มันไม่เหมือนถ่ายอยู่ใน สถานีดีๆ มางวดนี้ ตำแหน่งเดิมนั้นเพื่อนนะ10ล่าง กับ101 102เป็น0 0บวก2ได้2ยก2มา2 3 4 5มาสูตรฝั่งนี้1 1บวก1บวก6นี่2 3 6 1บวก6เป็น7 7 7 7บวก6 7บวก6เป็น3 3บวก2เป็น5 5 5 6บวก3บวก3มาผลออก8 7 2เลข2มา ส่วนเงินกี่ตัว ส่วนเงินตัวเดียว ส่วนเงินตัวเดียว อ่ะไปต่อ มางวดนี้3บวก6เป็น9 9บวก4ได้3ยก3มา3 4 5 6มาสูตรนี้2 8 2 16 2เป็น8 8เป็น9 9 บวกไหมเพื่อน2บวก6 2บวก6เป็น8 8เป็น9 9 9บวก9บวก2ก็ได้3ทำไมได้4ตัวผิดหรือเปล่าเพื่อน2เป็น8 8 2เป็น8 8บวก4ได้2 2บวก2เป็น4ถูกต้องแล้ว งง แล้วก็บวก1บวก3บวก3มาผลออก งวดที่ผ่านมา605หลักหน่วย มางวดสุดท้ายเพื่อนที่เราจะนำไปใช้ มันได้ดูกล้องให้นี่โอ้มันได้ดึงไปดึงไปเพื่อนมองไม่เห็นเลยเมื่อกี้นี่ อ้าว มันถูกต้องแล้วนะเพื่อนนะ มาดูงวดนี้ ดูงวดนี้เพื่อน เอา1บวก2ตำแหน่งเดียวกันนั้นเพื่อนนะผมตีเส้นให้รายละเอียดหมดแล้วนะ รางวัลที่1เลขล่าง หมุนครั้งที่1หมุนครั้งที่2หมุนครั้งที่3หมุนครั้งที่4 3 3บวก4เป็น7ยก7มา7 8 9 10 9 9บวก8ได้7 7บวกเป็น8 8บวก2ได้0ได้0 0มาบวกเป็น1บวก3บวก3งวดนี้ชนกัน2ตัวเพื่อน ชนกัน2ตัว เท่ากับว่าตัวชน ก็จะมี0กับ7มี0กับ7นอกถ้าสูตรเขาเดินไม่ผิดนั่นเพื่อนนะ นอกจากว่าสูตรได้เดินผิดมันจะเป็น4หรือ9จะเป็น4หรือ9เมื่อสูตรเดินไม่ผิดอย่างนี้ หลักหน่วยเราที่ยาวๆที่ให้เพื่อนไปเพื่อนเห็นว่ามีตัวไหนแต่นี่ผมจะจับตามสูตรนี้นะเพื่อนนะ ผมจะจับตามสูตรนี้เท่ากับว่าหลักหน่วยเราได้2ตัวนั้นเพื่อนนะ ชนกัน เดี๋ยวผมจะวงตัวชนไว้ให้ไม่รู้ตัวไหนจะเข้า ตัวไหนเข้างวดถัดมาค่อยเอา มานี่อีกทีหนึ่งผมจะวงตัวนี้ก่อนนั้นเพื่อนนะ วงไว้ก่อนเลย เผื่อเอาเข้านั้นเพื่อนนะไม่ใช่ว่าเข้านะ เผื่อนะเผื่อว่าเข้าจะเข้าเปล่า เสร็จแล้วเพื่อน ยกออก ยกออกเอาแต้มนั้นเพื่อนนะ แต้ม2ตัวบนเพื่อน แต้ม2แต้ม8แต้ม7แต้ม0แต้ม7แต้ม6แต้ม0แต้ม3เห็นไหมกล้องผมไม่ได้ดูให้หมดสุดท้ายพอดีแต้ม3 แต้ม9แต้ม9งวดสุดท้ายแต้ม5มางวดนี้2 3 4 5 2 3 4 5เพื่อนแต้ม เพื่อนดูไว้ เอาสองสูตรนี้มาชนกันอีกที่หนึ่งกันเพื่อน สองสูตรนี้มาชนกันอีกที่หนึ่ง แต้ม2มีสองฝั่ง แต้ม8สองฝั่ง แต้ม7สองฝั่ง แต้ม0สองฝั่ง ไม่เห็นหมดเลย แต้ม0เสร็จแล้วนี่แต้ม7สองฝั่ง ต่อมา แต้ม6สองฝั่ง แต้ม0แต้ม3แต้ม9แต้ม9อีก แต้ม9แล้วแต้มอะไรถัดมา งวดสุดท้ายนี่ งวดสุดท้ายที่ผ่านมาออก6 0 5แต้ม5 <coughs> แต้ม5 <coughs> เพื่อนดูตัวชนนั้นเพื่อนนะ มี3ว่าสูตรนี้ <coughs> 3 4 3 4 5 3 4 5 3 4 5 6สูตรนี้3 4 5 6 3 4 5 6 3 4 5 6ดูสูตรเมื่อกี้นี้ ตัด6ไป เหลือ3 4 เหลือ3 4ไม่มี5แล้วเพื่อน เพราะว่าผมว่ามันมี5นะ มี5มี5มี5นะเพื่อนนะผม ดูนะ เดี๋ยวผมเขียนลง2สูตรใส่กันเพื่อนงง สองสูตรที่มาไว้นี่3 4 5 6 2 9สูตรฝั่งซ้าย5 4 6 1 3ถูกต้องแล้วเท่านะ3 4 5 6 2 9 3 4 5 6 2 9สูตรฝั่งนี้5 4 6 1 3 5 4 6 1 3ชนกันดู เอาผมเลงก่อนจะถ่าย เลข3เลข3นะเพื่อนนะ เลข4เลข5 3สูตรไว้3แต้ม ส่วน2เพื่อนจะเอาแต้มรองไป มี2มี6 4ไปแล้ว6ไปแล้ว6 1มีแต้มเดียว1มีแต้มเดียว1มีแต้มเดียว ฉะนั้นผมจับแต้มเด่นนั้นเพื่อนนะผมจับแต้มเด่น แต้ม3แต้ม4แต้ม5แต้ม3แต้ม4แต้ม5จับตามหลักหน่วยนั้นเพื่อนนะ จับตามหลักหน่วย คลิปหลักหน่วยยาวๆของเราได้แต้ม3แต้มเดียว แต้มนี้ เพื่อนว่าชอบแต้มไหน เพื่อนชอบแต้มไหนก็เอาไป จับได้6ชุด จับได้6ชุด ดูนะเพื่อนดูตำแหน่งที่เลขที่เขาจะมาด้วยกันนะ เดี๋ยวยกออกก่อน เห็นหมดไหมเนี่ยกระดาษ A4 ดูนะ หมดพอดีเอาเฉพาะตรง แต้มอะไร แต้ม3แต้ม4แต้ม4แต้ม5เอาเฉพาะแต้ม4แต้ม5ถึง5แค่นี้ เฉพาะแต้ม5เดี๋ยวพอแต้ม5เพื่อนเอาให้เต็มจอ ก็ ขึ้นไป นี่เอาแค่นี้เพื่อนนี่ ดู เลขที่เราจับ ที่จะมาด้วยกัน แต้ม3นั่นเพื่อนนะแต้ม3อันนี้เป็นตัวกลับนั่นเพื่อนนะอันนี้เป็นตัวตรงตามตำแหน่งเลขเรา คู่นี้นะเพื่อนนะคู่นี้เป็นตามตำแหน่งเลขเรา ชุดนี้ แล้วก็แต้ม4แต้ม4ชุดนี้นะเพื่อนนะ ก็แต้ม5แต้ม3นั่นเพื่อนนะ6 6 3 6 3มีไหม 63มันไม่มี67นี่เพื่อนนี่ก็เข้าแต้ม67นี่ก็เข้าแต้ม ตามเลขที่เขามาจะมาด้วยกัน เสร็จแล้วไปดูแต้ม4แต้ม4 40 77 40ก็77นั้นเพื่อนนะ เสร็จแล้วไปดูแต้ม5แต้ม5คือ50 50 50ตรงนี้ ปากกาชี้อยู่นี่ แล้วก็85 8 87เป็น5 87เป็น5คู่นี้เพื่อนที่ปากกา วงอยู่นี่ นี่นั่นเพื่อนนะ คู่นี้ แล้วก็77แล้วก็67 40ตามตำแหน่งเลข2ตัว ทั้งบนทั้งล่างนะนี่เพื่อนๆนี่ชุดนี้ชุดตามแต้ม งวดที่ผ่านมามาออกอะไร งวดที่ผ่านมา05 05คือชุดนี้05คือชุดนี้เลขบน เลขล่าง16ไหนเรา16 16อยู่ข้างล่าง16อยู่ข้างล่างเพื่อนนี่อยู่นี่ แบบไม่ต้องกลับถ้าเราหาได้ที่เราหาแต้มหานี่ได้มาจับตามนี้เลยเพื่อนนี่ จับตามนี้เลย อ้าวถ้ากับว่าเลขเด่นของเราหาได้ตามนี้นั้นเพื่อนนะเลขหาได้ตามนี้แล้วก็เลขที่เราจะจับได้ก็คือ30 30 40 50แล้วก็67 67ไหนเรา67อ่ะ67อยู่นี่แต้ม3 67แต้ม3 77แต้ม4 8 87แต้ม5 87คือแต้ม5ผมไม่วงนั้นเพื่อนนะ ว่า มันต้องนี่ผม ให้เพื่อนดูเฉพาะตรงที่เราเขียนนี่ตรงนั้นก็เอาไว้ดูงวดถัดไป ทีแล้วผมจะเอาขึ้นมานั้นเพื่อนนะให้มันใหญ่ ขึ้นมาให้เต็มจอ เพื่อนชอบชุดไหนเอาไป เด่นทุกชุดนั่นเพื่อนนะตามแต้ม เด่นทุกชุด ชุดไหนจะมา10หน่วยเพื่อนดูไป แต้มขึ้นแต้มเด่นของเรา แต้มเด่นของเราคือแต้มนี้แต้มเดียว พวกนี้เพื่อนก็เอาไป อ้าว6ชุดเพื่อนๆได้แค่6ชุด เพื่อนไปดู เลขที่จะมา10มาหน่วยนั้นเพื่อนนะเดี๋ยวค่อยไปตัดเลข10หน่วยเราอีกทีนึงเลขที่จะมา10หน่วยเลขที่มา10หน่วยงวดนี้มันจะมีเลข6ไหมมันจะมีเลข4ไหม มีเลข5ไหมมีเลข8ไหมมีเลข7ไหม ต้องมาตัดกลุ่มนี้ออกไปอีกทีนึงเพื่อน ถ้าเลขอยู่กลุ่มนี้ไม่มีเพื่อนก็ตัดออกไปเดี๋ยว ผมหา เลขที่จะมา10มาหน่วยให้เพื่อนดูอีกทีนึง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนั้นเพื่อนนะ ได้ทั้งแต้มได้ทั้ง10ทั้งหน่วยนั้นเพื่อนนะจับตามแต้ม ที่เคยมา10กว่างวด ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ